หมดแล้วเหรอยาย อ้าวเหรอ โอ้ใช้กุ้งตัวขนาดใหญ่ว่าจะลองกินผัดไทย ผัดไทยลงเรือลองดูมองไว้แต่ขาไปยายเขาหมดแล้ว อันนี้ผมจะ เดินไปทางรถอันนี้คือตลาด น้ำ คลองดำเนินสะดวกนะครับ บรรยากาศ <laughs> อันนั้นทอดลูกชิ้นก็น้ำกระเพื่อมกระเพื่อมกระเพื่อม เดี๋ยวดูตลาดน้ำ ของดำเนินสะดวกไปด้วยกันครับ ผมจะพาเดินชม รอบๆ อันนี้คลองดำเนินสะดวกครับ ชาวดำเนินสะดวกยินดีต้อนรับ ตลาดน้ำ เมื่อก่อนนี้คนก็คงจะเยอะไปถึงทางโน้นนะครับ แต่นี้คนหมดไปแล้ว ก็เป็นคลองเชื่อมระหว่างแม่น้ำท่าจีนกับแม่น้ำท่ากองครับ ท่าเรือหญิงกอล์ฟ ก็มีท่าเรือหลายเจ้าอยู่เหมือนกัน เรือนำเที่ยว ก็มีใส่มองหาปลาตรงนี้ได้ ไปตลาดน้ำ อำเภอ ระยะทาง2 กิโลทางเดิน ได้ไปถึง2 กิโล ในตลาดก็เริ่มวายฝั่งนี้วายไปก่อนครับ แม่ค้าขายอะไรครับ เอาไอติมมะพร้าวให้หน่อย ครั้งแรกนะเนี่ยที่กินมะพร้าวอย่างเงี้ยไอติมอย่างเงี้ย กินที่ไหนมันไม่แปลกแต่กินแปลกตรงเนี้ยครั้งแรกของผมล่ะ นะ อันนี้นาลอยน้ำขึ้นน้ำลงด้วยเหรอครับ
อันนี้ลอยน้ำขึ้นน้ำลงตอนนี้น้ำกำลัง
โอ้ย กำลังหิวหิวพอดีครับ จะกินไอติม
ลงค่ะ
ไอติมที่ไหนก็มีขาย ถ้า ได้บรรยากาศต้องมากินที่นี่เด้อพี่น้อง
ค่ะ ดำเนินสะดวกค่ะ
เท่าไหร่พี่
40 บาทค่ะ
โอเค ลูกหนึ่งมะพร้าวเอา ก็ control เรือยากอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่า <laughs> น้ำกระเพื่อมมันมีเรือวิ่งอยู่ตลอด
ต้องคนชำนาญ
เมื่อกี้ว่าจะกินหอยทอดยายเขาหมดก่อนมองขาไปขามาขามเขาหมดแล้ว
หมดค่ะ
มัน คนเสาร์อาทิตย์เยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้ยินเขาว่า
ใช่ค่ะเสาร์อาทิตย์คนเยอะ
ผมก็มาไม่ถูกวันนะ ถ้ามากินบรรยากาศต้องมาเสาร์อาทิตย์แล้วครับ
วันธรรมดาก็มีคนแต่ว่าจะน้อยนิดนึง
ครับ มีประดับด้วย พี่ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขายดีๆนะครับ หายโควิดแล้วให้นักท่องเที่ยวมาเยอะๆ ชาวบ้านเขาจะได้ขายของดีๆ นั่งกินก่อนนะมีเรือบรรทุกหินวิ่งด้วยเนี่ย เขาจะหลีกยังไงเนาะ ไอติม ที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวก เหล่ากักลัก มันมีสองตลาดอยู่ใกล้ๆกันครับ อีกที่หนึ่งผมไม่เคยได้ยินเลยเหล่ากักลัก เลยไปก็มันตลาดน้ำคลองลัดพี น่าเที่ยวเหมือนกัน กินไอติมด้วยกันครับ ไปต่อครับหมดแล้ว ขยะนี้คงทิ้งได้มั้ง อันนี้จะมีคนตอนเช้า เพราะว่าน่าเที่ยวน่าเดินครับ จูหัวติ๊ก อันนี้ ข้างบนเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ของคนยุคก่อนหน่อยๆตลาดน้ำเหล่าตักลัก ชื่อนี้ไม่เคยได้ยินครับ ตลาดน้ำเหล่าตักลัก ผมได้ยินแต่น้ำตลาดน้ำดำเนินสะดวกอยู่ใกล้ๆกันคนละ ฝากฝั่งคลองครับเหล่าตักลัก เนี่ยผมจะให้ชมบรรยากาศของตลาด เขาบอกว่ามันยังมีคนตอนเช้าครับตอนเย็นคนเข้าจะหมดแล้ว ให้ดู ตอนนี้เขาเก็บร้านหมดกันแล้ว นี่สะพานบ่เนาะ กลับที่เดิมละมั้ง อ๋อสะพานเดินได้อยู่ ยินดีต้อนรับ ที่ทางโน้นมันข้ามไม่ได้นี่ ไม่มีที่ข้ามทางนี้เป็นที่จอดรถ ต้องกลับข้ามที่เดิม เรือนำเที่ยวบริการ นี่ก็คือตลาดเรากักลัก กักลักกักลัก ประมาณนั้น ก็ ผมจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการเที่ยว ทางตลาดน้ำดำเนินสะดวก ก็มาวันธรรมดาคนก็อย่างนี้แหละครับ คนไม่มี เขาก็คงจะมีคนประมาณเท่านี้แหละ เมื่อก่อนตรงนี้มันน่าจะเป็นปากน้ำครับ คนก็มารวมตัวกันแล้วก็เลยตรงนี้ก็เลยเป็นแหล่ง การค้าที่สำคัญน่าจะประมาณนั้น คนก็เลยเยอะ